สวัสดีค่ะ มาพบเจอกันอีกแล้วนะคะกับแก้วใจ Channel ค่ะ วันนี้แก้วใจ Channel มีสมุนไพรสำหรับ ผู้หญิงโดยเฉพาะเลยนะ วันนี้จะมาเน้นสำหรับผู้หญิงที่มีปัญหานะคะ เสื่อมสมรรถภาพทางเพศของผู้หญิงนะคะ ช่องคลอดแห้งนะ ปวดแข้งปวดขา ผิวพรรณไม่เต่งตึง ผิวพรรณหมองคล้ำนะตกขาวตกขาวมีกลิ่นนะคะ วันนี้จะพามาดูสมุนไพรที่มีชื่อว่า นะคะ ว่านชักมดลูกนะคะ เป็นว่านชักมดลูกตัวเมีย วันนี้จะมาเก็บ หัวของว่านชักมดลูกขุดหัวว่านชักมดลูกนะคะ เป็น หน้าแล้งแล้วเราต้องเก็บกู้นะคะ ว่านชักมดลูกเนี่ย เพราะมีลูกค้าสั่งมาหลายออเดอร์เลยนะคะ ก็จะเก็บ ส่งไปให้ลูกค้าที่มีปัญหาเรื่องมดลูกนะคะ มดลูกต่ำมดลูกหย่อนมดลูกไม่กระชับนะคะ มดลูก ปวดนะคะ เวลาเป็นรอบเดือนหรือเป็นเมนจะมีอาการปวดท้องน้อยปวดนะ ปวดมากเลยนะคะ คนที่ปวดประจำเดือน จะมีรู้สึกว่ามันรำคาญนะคะ ปวดมากมาย วันนี้เราก็มีสมุนไพรดีๆ อย่างเช่น ว่านชักมดลูกนะคะ วันนี้จะมาเก็บว่านชักมดลูกไป ส่งไปให้ลูกค้านะคะ ที่มีการติดต่อ สอบถามเรื่องว่านชักมดลูกมานะคะ แล้วก็จะส่งว่านชักมดลูกไปให้ใช้นะคะ เป็นการช่วย นะคะ เรื่องระบบมดลูกทำให้มดลูกสะอาดนะคะ ไม่มีกลิ่นไม่มีตกขาวนะคะ เวลามีรอบเดือนก็จะไม่ปวดในใช้ตัวนี้เลย โดยการใช้ หั่นเป็นเอาหัวเนี่ยนะคะ เอาหั่นเป็นแว่นบางๆ ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วหั่นเป็นแว่นบางๆ แล้วก็เอาไปตากแดดนะคะ เอามาบดใส่แคปซูลทานเลย หรือไม่ทำแบบนั้นก็หั่นบางๆ แล้วก็ เอาไปตากแดดให้แห้งนะ แล้วก็เอามาต้มน้ำดื่มได้ค่ะ จะช่วยทำให้มดลูกเรากระชับนะเข้าอู่นะ คนไหนที่คลอดลูกใหม่ๆก็ใช้ตัวนี้เลยค่ะ จะทำให้มดลูก ไม่มีปัญหานะ ไม่มดลูกไม่หย่อนมดลูกไม่ยานมดลูกเข้าอู่ไว เรื่องมดลูกมีปัญหานะ ก็เกี่ยวกับผู้หญิงจะมีปัญหาเรื่อง ปวดท้องปวดมดลูกนะคะ ก็ใช้ตัวนี้เลย ใช้แล้วจะทำให้ ช่องคลอดไม่แห้งไม่ปวดแข้งปวดขานะคะ อาการที่เป็นนะคะ ก็จะดีขึ้น ถ้าเรามดลูกเราดีไม่มีปัญหานะคะ เราก็จะ ไม่มีปัญหาเรื่องมะเร็งปากมดลูกนะคะ ท่านไหนที่ ปล่อยให้มดลูกตัวเองมีปัญหานะคะ ปวดบ่อย ปวดท้องบ่อย ตกขาวบ่อยก็จะเกิดอาการเป็นมะเร็งปากมดลูกตามมานะคะ ปัญหาผู้หญิง ระบบภายในเราต้องให้สะอาดนะ วันนี้ก็พามาดูสมุนไพรดีๆ ที่มาแนะนำให้เพื่อนๆหญิงด้วยรู้จักกันนะคะ คือว่านชักมดลูกตัวเมีย ว่านชักมดลูกจะมีสองอย่างนะคะ มีตัวผู้กับตัวเมียวันนี้ แต่ส่วนมากที่นิยมใช้ก็ตัวเมียนะคะ ปลอดภัย และไม่มีผลข้างเคียงนะคะ ตัวผู้ก็ยังมีผลข้างเคียง วันนี้จะเก็บส่งให้ลูกค้าเลยถ่ายทำมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องมดลูกหย่อนยานนะคะ เราก็มีสมุนไพรอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่เป็นมีสมุนไพรรวมๆรวมๆกันหลายชนิดนะคะสำหรับเกี่ยวกับปัญหาเสื่อมสมรรถภาพทางเพศของผู้หญิงนะคะ ผิวพรรณไม่หมอ ผิวพรรณหมองคล้ำช่องคลอดแห้งปวดแข้งปวดขานะคะ เราก็มีชุดสมุนไพรที่มีจัดไว้หลายๆอย่างนะคะ มีตัวยาอย่างเช่น ว่านขาโหดนะคะ ว่านชักมดลูก กาวเครือแดง กาวเครือขาว ฟางแดง เถาวัลย์เปรียงนะคะ กำลังกำแพงเจ็ดชั้นนี่ค่ะ มีตัวยาที่จัดมาเป็นหนึ่งชุดนะคะ ถ้าใครสนใจก็มีจัดจำหน่ายนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ท้ายๆคลิปนะคะ อันนี้ก็เป็นสมุนไพรดีๆนะคะ ที่ส่งตรงมาจากทางสกลนครนะคะ ผู้หญิงท่านไหนที่มีปัญหาก็ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ วันนี้ก็ฝากให้รับชมสมุนไพรดีๆสำหรับผู้